ราวอบอุ่นหัวใจนะครับของตำรวจบุรีรัมย์ที่เข้าไปดูแลคุณยายวัย เจ็ดสิบแปด ปี ภายในศูนย์อพยพนะครับ ความน่ารักของตำรวจบุรีรัมย์นั่นก็คือไปจัดหาน้ำพริกปลาร้าซึ่งเป็นเมนูที่คุณยายชื่นชอบ ให้คุณยายเนี่ยได้รับประทานนะครับ นอกจากนี้ยังส่งทีมไปเยี่ยมคุณตาที่บ้าน แน่นอนนะครับว่าคุณตาก็คือคู่ชีวิตของคุณยาย แล้วก็ถ่ายคลิปมาให้คุณยายดูนะครับพอคุณยายเห็นว่าคุณตาปลอดภัยเนี่ยนะครับคุณยายถึงกับยิ้มแก้มปรินะครับ พร้อมกับขอบคุณตำรวจที่ดูแลเป็นอย่างดีด้วยครับ ข่าวนี้ทำให้หลายคนใจฟูอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็ส่วนตัวผมเองกลัวเหมือนกันนะ กลัวว่าจะร้องไห้นะครับ เพราะว่ามันซาบซึ้งจริงๆนั่นเองครับ ผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่ามีเรื่องราวประทับใจเกิดขึ้นที่ศูนย์พักพิงชั่วคราว ภายในสนามช้าง International Circuit ในพื้นที่ตำบลอีสาน อำเภอเมืองบุรีรัมย์เนี่ยครับคุณยายอายุก็เกือบเกือบแปดสิบปีนะครับ
อืม
ซึ่งศูนย์แห่งนี้จัดตั้งขึ้นเพื่อที่จะรองรับพี่น้องประชาชนที่อพยพจากเหตุการณ์ปะทะบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา โดยท่านพลตำรวจตรีณรงค์ศักดิ์พรหมทา ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์พร้อมด้วยพันตำรวจเอกสิริวัฒน์สมกิจสิริ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์และพันตำรวจเอกจำรัดสิริเลี้ยง ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองบุรีรัมย์ครับ ทั้งหมดนี้ลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมการดูแลพี่น้องประชาชน ภายในศูนย์ ระหว่างตรวจเยี่ยมศูนย์นี่นะครับ ที่มีโรงครัวพระราชทาน ให้บริการอาหาร โดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจจิตอาสา ร่วมกับบรรดาอาสาสมัคร จัดเตรียมอาหาร และส่งต่อไปยังชุมชนแนวชายแดนครับ โดยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามที่เห็นนะครับ ผ่านทางหน้าจอก็คือมีภาพน่ารักอบอุ่นหัวใจเกิดขึ้น ต้องพยุงคุณยายเลยทีเดียวนะครับ เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยไปเจอกับยายเมาส์แก้วสุขอายุ เจ็ดสิบแปด ปี ที่มายืนต่อคิวรับอาหาร พร้อมกับบอกเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มยายอยากกินน้ำพริกปลาร้านะครับ เพราะว่าคิดถึงรสชาติแบบบ้านๆที่เคยกินเป็นประจำนั่นเองครับ เท่านั้นแหละนะครับคุณผู้ชมทางด้านของพันตำรวจเอกจำรัดสิริเลี้ยง ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองบุรีรัมย์นะครับ ได้พายายเนี่ยไปนั่งพัก แล้วก็จัดหาน้ำพริกปลาร้ามาให้คุณยาย แล้วก็นั่งพูดคุยให้กำลังใจอย่างใกล้ชิดนะครับเหมือนเป็นคนในครอบครัวยังไงอย่างนั้น
อืม
ยายเมาส์เนี่ยบอกว่าที่บ้านยังมีคุณตา ชื่อว่านายสุยแก้วสุข อายุ เจ็ดสิบแปด ปี อายุเท่ากันเลยนะครับ คุณตาเนี่ยอยู่เฝ้าบ้านตามลำพัง เพราะว่าเป็นห่วงสัตว์เลี้ยง แล้วก็เป็นห่วงทรัพย์สินนั่นเองครับ ทีนี้พอตำรวจทราบเรื่องนะครับ พันตำรวจเอกจำรัดก็ได้มีการรายงานต่อไปยังพลตำรวจตรีณรงค์ศักดิ์นะครับ ซึ่งได้สั่งการให้สายตรวจสภ.ละหารทราย ลงพื้นที่เยี่ยมบ้านคุณตาสุยนะครับ แล้วก็มอบถุงยังชีพ รวมถึงถ่ายคลิปวิดีโอ ถ่ายภาพมาเลยนะครับยืนยันความปลอดภัยของบ้านและคุณตาสุยพอถ่ายเสร็จนะครับก็เอาคลิปแล้วก็ภาพดังกล่าวเนี่ยส่งมาเลยนะครับส่งมาให้คุณยายเมาส์ดูเมื่อคุณยายเห็นภาพบ้านแล้วก็รู้ว่าคุณตาปลอดภัยนะครับยายเมาส์ถึงกับยิ้มกว้างแล้วก็น้ำเสียงเนี่ยเต็มไปด้วยความดีอกดีใจพร้อมกับกล่าวขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ดูแลเป็นอย่างดีนะครับทั้งเรื่องของอาหารการกินและก็ความห่วงใยของครอบครัวนั่นเองครับเนี่ยฮะเป็นภาพความอบอุ่นที่เกิดขึ้นนะครับ พลตำรวจตรีณรงค์ศักดิ์กล่าวเพิ่มเติมอีกนะครับว่าขณะนี้ทางศูนย์พักพิงมีการดูแลความปลอดภัยอย่างเข้มงวดโดยประชาชนเนี่ยต้องมี wristband ยืนยันตัวตนเพื่อป้องกันกลุ่มผู้ไม่หวังดีนะครับพร้อมขอความร่วมมือประชาชนอย่าเพิ่งเดินทางกลับภูมิลำเนาแม้ว่าจะมีการเจรจาหยุดยิงแล้วก็ตามนะฮะเจรจาไปแต่ก็ยังมีการปะทะกันอยู่ยังมีเสียงระเบิดดังตุ้มตามนะครับเนื่องจากว่าสถานการณ์ยังไม่คลี่คลายดีนักก็ขอให้รอคำแนะนำจากทางการเพื่อความปลอดภัยสูงสุดจะดีกว่านั่นเองครับเป็นภาพความประทับใจนะครับชื่นชมเจ้าหน้าที่ตำรวจบุรีรัมย์ที่ดูแลคุณยายท่านนี้เป็นอย่างดีแล้วก็อย่างที่เรานำเสนอข่าวกันไปโอ้โหมันก็มีสปายสายลับจากฝั่งกัมพูชาอาจจะแฝงตัวเข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ยความปลอดภัยต้องเข้มงวดนั่นเองครับ
ครับ อืม ครับ
ครับในการจัด จัดการบริหารจัดการภายในสถานที่พักพิงแห่งนี้นะครับ ที่สนามช้างเซอร์กิตแห่งนี้นะครับ ก็ จัดเป็นระบบโดยที่ ผู้มาพักพิงทุกท่านนะครับ ต้องมี wristband หรือสายรัดข้อมือนะครับ เพื่อ สะดวกในการตรวจสอบนะครับ ตรวจสอบในการเข้ามาในพื้นที่แห่งนี้นะครับตรวจสอบคัดกรองคน อาจจะมี สันนิษฐานว่าอาจจะมีฝ่ายตรงข้ามมาแทรกซึมไหมนะครับ จะได้คัดกรองได้และส่วนหนึ่งก็คือในการเข้าไปรับการช่วยเหลือต่างๆนะครับ เช่นเรื่องของอาหาร เรื่องของที่อยู่นะครับ ที่พักเรื่องของ ของแจกต่างๆนะครับ ก็จะใช้สายรัดข้อมือนะครับ เป็น ตัวบอกนะครับที่ชัดเจนนะครับ ช่วงนี้นะครับแม้ว่าจะ มีการตกลงหยุดยิงแล้วนะครับ แต่สถานการณ์หน้าแนวนะครับ ต้องคงต้องรออีกสัก ระยะหนึ่งนะครับ รอฟังคำสั่ง รอฟังประกาศที่เป็นทางการนะครับ จากทางการนะครับว่า หน้าแนวปลอดภัยนะครับ ก็